สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับภูมิกับช่อง เอ เอส Channel นะคะ วันนี้มากันแบบเร่งรีบมากมากันแบบว่าสดๆร้อนๆเลย เพราะว่าดิฉันนั้นเพิ่งได้รับพัสดุนะคะ เมื่อสักครู่สักพักเลยนะคะ ก็เลยอยากจะมาพรีวิวแกะกล่องนะคะ ซึ่ง ตาดาก็คือสิ่งของที่อยู่ในกล่องนี้นั่นเองนะคะ ก็คือภูมิได้มีการสั่งกิมบอลไม้กันสั่นนะคะของ Zhiyun smooth X นะคะ แต่หลายคนอาจจะไม่รู้จักว่าไอ้ที่ภูมิกำลังพูดถึงเนี่ยมันคืออะไรกิมบอลคืออะไร Zhiyun smooth X คืออะไร เพื่อไม่ให้ทุกคนงงนะคะ เดี๋ยวภูมิจะพาทุกคนไปดู ad โฆษณาของ Zhiyun smooth X กันก่อนเลยนะคะ จะได้มีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราไปดู ad โฆษณาของมันเลยค่ะ และนี่ก็คือ ad โฆษณาของกิมบอลของ Zhiyun Smooth X นะคะ เป็นกิมบอลหรือเรียกง่ายๆก็คือไม้กันสั่นนั่นเองนะคะ ไม้กันสั่นก็คือเหมือนกับว่าเอาไว้ถ่ายวิดีโอถ่ายคอนเทนต์เพื่อแบบไม่ให้ป้องกันภาพสั่นไหวเนาะ ชื่อมันก็ตรงตัวอยู่แล้วว่าไม้กันสั่นเนาะ โอเคไม่พูดเยอะก็เลยเดี๋ยวภูมิจะมาแกะกล่องจริงๆอะแอบแกะตรงนี้ไปแล้วนะคะ ก็แต่ว่ายังไม่ได้แกะของด้านในนะ โอเค มาเริ่มกันเลย ก็หน้าตาแพ็คมาแบบนี้เลยนะคะ ภูมิสั่งจาก Shopee นะคะ ในราคารวมจัดส่งแล้วก็ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย นะคะ แต่ว่าราคาเต็มของเขาจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ถ้าจำไม่ผิด มา เดี๋ยวมาแกะน้องกันเลย ดูนกจิตไหม ดูมีความซาดิส ตาดาชิ้นแรกนะคะ ตัวนี้จะเป็นในกล่องของเขา มันจะเป็นเหมือนเป็นเซตที่เขาจัดไว้ให้ของร้านค้าเนาะ ตัวนี้มันจะเป็นขาตั้ง แต่จะมันจะไม่ใช่ขาตั้งของของตัวของตัวยี่ห้อนี้นะคะ มันจะเป็นของยี่ห้ออื่น แต่ว่าเหมือนกับเขาอุ๊ยเหมือนกับว่าเขาจับเซตให้นะคะ อันนี้ก็เป็นสีดำแบบนี้ เดี๋ยวข้ามตรงนี้ไปก่อน เพราะว่าเราต้องไปกันที่พระเอกของเราก่อนนะคะ ดิฉันดูโรคจิตมาก ตาดา ออกมาแล้วนะจ๊ะ และนี่ก็คือแพ็กเกจของเรานะคะ กิมบอลตัวนี้คือยี่ห้อ Zhiyun smooth X นะคะ ก็จะมีนี่ smooth X ตัวนี้นะคะ แล้วก็จะมีรายละเอียด detail ต่างๆ ด้านข้างกล่องแบบนี้นะคะ รุ่นนี้มันจะมีทั้งหมดสีขาวกับสีขาวคือตัวนี้ แล้วก็สีเทานะคะ ตอนแรกภูมิมันอยากจะสั่งเป็นสีขาว เพราะว่ามันไว้ใช้กับโทรศัพท์มือถือใช่ไหมไว้ใช้กับสมาร์ทโฟน แล้วคือสมาร์ทโฟนของภูมิเนี่ยเป็นสีขาวทั้งสองเครื่องเลยก็นี่ปกติภูมิจะใช้เครื่องนี้เอาไว้ถ่ายที่ทุกคนดูคลิปวิดีโอต่างๆ คือมาจากเครื่องนี้ทั้งหมด ถ่ายเครื่องนี้ตัดต่อเครื่องนี้นะคะ แต่ว่าก็เลยอยากจะได้สีขาวเพราะจะได้ดูแบบคุมโทนไงดูขาวสะอาดนวลตา แต่คือแบบด้วยความที่แบบเออเรากลัวมันจะเลอะง่ายไหมอะไรไหมเพราะโทรศัพท์มันใส่เคสได้ถูกไหมเออแต่แบบอันเนี้ยมันถ้ามันเลอะมันอาจจะดูไม่สะอาดภูมิก็เลยสั่งเป็นสีเทามานะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยอ่ะเดี๋ยวก่อนแกะภูมิขอบอกนิดนึงว่ามันจะมีเหมือนอ่า คิว อาร์ code ตรงนี้นะคะ จะมีอ่านี่เห็นไหมเห็นเนาะเออเนี่ยจะมีแบบเป็น iOS แล้ว iOS ว่ะ iOS นะคะของ iPhone แล้วก็เป็น Android เนาะก็คือตัวไม้กันสั่นตัวเนี้ยเขาจะมีเขาเรียกว่าอะไร มันจะต้องมีการ activate คือไม่ใช่ว่าแบบแกะกล่องออกมาเหมือนไม้เซลฟี่แล้วคือยัดโทรศัพท์เข้าไปแล้วคือจะใช้งานได้เลย คือมันจะต้องมีการ activate เกิดขึ้นนะคะ ต้องมีการเปิดใช้งานตัวระบบลงชื่อเข้าใช้นู่นนั่นนี่เนาะ เพราะว่าเขาจะมีเอ่อเขาเรียกว่าอะไร เป็นเหมือนแอปพลิเคชันนะคะ ขออนุญาตแกะไปด้วยพูดไปด้วย เหมือนเป็นแอปพลิเคชันของเขาเนี่ยที่เอ่อเป็นแอปพลิเคชันที่เอาไว้ตัดต่อให้อะไรให้นะคะ ขอบอกเหตุผลที่ภูมิตัดสินใจซื้อกิมบอลหรือว่าไม้กันสั่นตัวนี้ คือถามว่ามันจำเป็นไหม มันก็ภูมิไม่รู้ภูมิไม่รู้ว่ามันจะจำเป็นสำหรับ สำหรับภูมิไหมแต่ภูมิรู้สึกว่าแบบเออช่วงนี้ภูมิแบบก็ไปเที่ยวบ่อยถ่ายคลิปบ่อยแล้วคือแบบเออ เราก็ไม่เราก็อยากจะทำวิดีโอของเราออกมาให้แบบคนดูเขาไม่เวียนหัวเข้าใจไหม อยากจะให้มันออกมาแบบเก๋ๆนิดนึงอะไรนิดนึงนะคะ ก็กิมบอลรุ่นนี้เนี่ยเหมาะสำหรับมือใหม่ มากๆเลยนะจ๊ะ ตะดา และนี่ก็คือของด้านในนะคะ ด้านในก็จะเป็นลักษณะนี้ นะคะโฟกัสที่แพ็คเอ่อ product นะคะ ไม่ต้องโฟกัสที่มือดิฉัน เพราะมือดิฉันคือไม่ได้เลย และนี่คือน้องกิมบอลของเรา ดูสิขนาดเท่าฝ่ามืออะสาเหตุหลักๆที่ภูมิตัดสินใจซื้อกิมบอลรุ่นนี้เลยก็เพราะว่ามันอันแค่เนี้ย มันอันแค่เนี้ยทุกคน แต่ว่าคุณสมบัติต่างๆก็คือจึ้งคือดีมาก คือแบบเมื่อเทียบกับราคา พันเก้าร้อย นะคะ แล้วก็ขนาดเล็กกระทัดรัดแบบนี้นะคะ มัน มันดีมากจริงๆอ่ะโอเค เดี๋ยวมาดูด้านในกันอีกว่ามีอะไรบ้าง ด้านในด้านในรู้สึกว่าจะมีสายชาร์จอยู่ตรงนี้ อันนี้น่าจะเป็นสายชาร์จ สายชาร์จของเขาเป็น ยู เอส บี Type C นะคะ ก็ดีเลยเพราะว่าโทรศัพท์ของภูมิเนี่ยเป็น Type C ทั้งสองเครื่องเลยนะคะ ก็จะได้ไม่ต้องพกหลายอันเนาะ นี่ก็จะมีคำว่า Zhiyun อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ โฟกัสหน่อย ไม่โฟกัสก็ไม่เป็นไร แล้วก็เป็น คู่มือ คู่มือการใช้งานนะคะ อ๋อ มีภาษาไทยด้วยนะคะทุกคน มีหลายภาษามากๆเลย ภาษาไทยอยู่ตรงนี้ นี่เห็นไหม ไม่น่าจะเห็นหรอกเนาะ เออ มีคู่มือภาษาไทยนะคะ โอเคก็ในกล่องก็จะมีแค่สองสิ่งนี้นะคะ แล้วก็ตัวที่แถมมา ไม่ใช่ตัวที่แถมสิ ก็คือซื้อนั่นแหละ แต่ก็คืออาจจะได้ราคาถูกหน่อยนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เป็นขาตั้ง อ่ะเดี๋ยวมาดูขาตั้ง ขาตั้งมันจะดีกว่าแบบขาตั้งที่มันเป็นของยี่ห้อของมันนะเนาะ อ่ะใส่ไง มันก็จะใส่เข้าไปแบบนี้ หมุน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 แล้วก็ตั้งนะคะ โอเค ก่อนอื่นที่ภูมิจะแกะ เดี๋ยวภูมิขออนุญาตอ่านสรรพคุณต่างๆ ให้ทุกคนฟังก่อนเนาะ ก็คือ Zhiyun smooth X ตัวนี้เนี่ยมันเป็นไม้กันสั่นนะคะ น้ำหนักของมันเนี่ยจะอยู่ที่ สองร้อย สองร้อยสี่สิบหก กรัมนะคะ แล้วก็รับน้ำหนักได้สูงสุดอยู่ที่ประมาณ สองร้อย กรัมนะคะ แล้วก็สรรพคุณตัวนี้เนี่ยมันก็จะมีระบบติดตามใบหน้า ก็หมายถึงกับว่าเราเราตั้งเราตั้งมันไว้ใช่ไหมหรือว่าเราจะถือเดินอย่างนี้ก็ถือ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  แล้วแบบเวลาเราหมุนไปไหนเงี้ย อีตัวเนี้ยมันก็จะแบบแพนตามหน้าเรา แล้วให้มันโฟกัสอยู่ที่หน้าเรา มันก็จะแบบตาม หรือว่าจะให้ตามวัตถุอย่างอื่น ให้มันโฟกัสตัวนี้ มันก็จะหมุนตามวัตถุตัวนี้นะคะ ซึ่งมันจะทำให้วิดีโอของเรา คอนเทนต์ของเราเนี่ยมันดูแบบ ดูเก๋ขึ้นนะ ดูเป็นคนแบบโอ๊ย ตัดต่อเก่งเนาะอะไรเงี้ย แต่เปล่าเลยนะคะ คือตัวนี้ทั้งหมด แล้วก็ตัวนี้แบตเตอรี่จะอยู่ที่ สองพัน มิลลิแอมป์นะคะ ใช้งานได้ยาวนานสูงสุดต่อเนื่องเนี่ย ห้าชั่วโมง แล้วก็ ชาร์จเต็มเนี่ย ชาร์จเต็ม สองพัน แอมป์เนี่ยประมาณ สาม ชั่วโมงนะคะ ก็คงไม่มีใครเดินถือทั้งวัน ห้า ชั่วโมงแบบนี้หรอกเนาะ ต้องมีการพักเครื่องบ้างอะไรบ้าง นะคะ โอเค เดี๋ยวภูมาเริ่มแกะกันเลยนะคะ ก่อนอื่นแกะยังไง แกะยังไง ก่อนอื่นต้องแกะนี้ก่อนเลยเนาะ อ่า เดี๋ยว <laughs> ไม่กล้าแกะเลย เดี๋ยวขอไปเปิดดู YouTube ดูวิธีการเปิดก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าดิฉันงัดผิดเนี่ย ก็อาจจะพังเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวขอตัวไปดูวิธีการเปิดก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาจ้า ทุกคนเราจะต้องทำการ อ่า activate ก่อนนะคะ โดยจะต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเป็นตัวนี้นะคะ เป็น Zcamy นะคะ ก็เดี๋ยวภูมิทำการดาวน์โหลดติดตั้งนะคะ แล้วก็ทำการ activate ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าเราทำการ activate เสร็จแล้ว เปิดเครื่องเสร็จแล้วเนี่ย รูปร่างหน้าตาในการใช้งานมาจะออกมาเป็นยังไงนะจ๊ะ โอเค ทุกคนเล่นเอาแบบเหงื่อแตกเลย เพราะว่าไม่กล้าหมุนแรงเลยนะคะ และนี่ก็คือ อ่า กิมบอลที่ภูมิได้กางออกมาแล้วนะคะ ก็จะอยู่ในลักษณะนี้ อ่า เดี๋ยวลองใส่มือถือเข้าไปนิดนึงนะคะ อ่ะจะ หลังจากใส่โทรศัพท์เข้าไปนะคะ ก็ตั้ง balance ให้มันอยู่แบบตรงกึ่งกลาง กึ่งกลาง กึ่งกลาง นี่ให้มันแบบกึ่งกลางนิดนึงนะคะ ก็ลักษณะของตัว body นะคะ ก็จะเป็นสีเทาแบบนี้ ปุ่ม control ก็จะมีแค่สามปุ่มนะคะ ตัวนี้จะเป็นจอยสติ๊กเอาไว้เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะคะ อันนี้ก็เป็นปุ่มเหมือนแบบเอาไว้เปลี่ยนโหมดอะไรแบบนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวภูมิจะมาลองเปิดเครื่องกันดูนะคะ ปุ่มเปิดเครื่องก็จะอยู่ตรงนี้พร้อมกับไฟสถานะ แล้วไงต่อ อ่า ก็จะมีไฟสถานะขึ้นแบบนี้นะคะ โอเคทุกคน คือเมื่อกี้ไปนั่งงมนานมาก ก็คือแบบ คือยอมรับเลยว่าแบบยังใช้ไม่เป็น แล้วก็ยังงงๆอยู่นะคะ อาจจะต้องใช้เวลากับมันนิดนึง แล้วนี่ภูมิก็ใส่ตัวโทรศัพท์มือถือเข้าไปแล้วนะคะ แล้วก็พร้อมกับใส่ไอตัวขาตั้งแบบนี้ด้วยนะคะ หรือจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ ก็ปุ่ม control ที่บอกไปตอนแรกนะคะว่ามันมีสามปุ่มแบบนี้นะคะ ปุ่มนี้ก็เหมือนเอาไว้เปลี่ยนโหมดหรือหรือแบบเปลี่ยนแบบแนวตั้งแนวนอนนี้เป็นแนวนอนอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวภูมิจะเปลี่ยนเป็นแนวตั้งให้ดูนะ ตึ๊ดตึ๊ด นี่เห็นไหมอ่ะ นี่ อีกรอบนึงตึ๊ดตึ๊ด อ่าก็จะเป็นแนวนอนนะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นแบบจอยสติ๊กไว้ควบคุมทิศทางทางซ้ายทางขวาอะไรแบบนี้อ่ะเดี๋ยวผมจะหมุนลองหมุนให้ดู นี่นะคะ มันก็จะหมุน รอบตัวเองแบบนี้เลย ได้ประมาณครึ่งรอบนะคะ อ่า ส่วนตัวนี้จะเป็นเอาไว้ซูมนะ เดี๋ยวภูมิลองซูมดิ มันแต่ว่ามันต้องใช้กับเอ่อกับแอปพลิเคชันของเขานะคะ แต่ข้อดีอย่างหนึ่งเลยภูมิอยากให้ดูมากเลยอะว่าแบบ แต่ว่า คือยังไงเดียคือไอตัวแอปพลิเคชันของมันอะมันจะมีโหมด beauty เล็กๆนะคะ มันจะทำให้หน้าของเราเนี่ยดูแบบดูไม่สดจนเกินไปเนาะ อันนี้วิดีโอที่ภูมิอัดอยู่คือวิดีโอสด แต่คือในกล้องเนี้ยคือหน้าสวยมากเลยอะ เดี๋ยวยังไงภูมิต้องไปลองเล่นดูก่อนนะคะ คลิปนี้ก็มาทำการแกะกล่องพรีวิวให้ดูก่อนเนาะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวภูมิจะลองอพาน้องกิมบอลของภูมิเนี่ยออกไปถ่ายที่ต่างๆ หรือว่าอาจจะถ่ายแถวๆบ้านนี่แหละ คือแบบแค่ลองดูว่าเออมันมันมีหลายโหมดมากเลยนะ ก็คือเดี๋ยวเอาไปลองเล่นให้มันคล่องก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงค่อยว่ากันอีกที คลิปนี้ก็คือเป็นการพรีวิวแบบเบาๆใสๆงงๆไปก่อนนะคะ ก็ตอนนี้ทำได้อย่างเดียวก็คือ แพนค่ะ หมุนค่ะ แล้วก็ เปลี่ยนแนวตั้งค่ะอ่าเก่งไหมแนวตั้งละอุ้ยสวยมากเลยในกล้องเนี้ย ก็เดี๋ยวภูมิขอสรุปสั้นๆนิดนึงนะคะสำหรับกิมบอลรุ่น Zhiyun smooth X ตัวนี้นะคะ เหมาะสำหรับคนที่อยากทำคอนเทนต์วิดีโอหรือว่าอยากหรือชอบที่จะเอ่อไลฟ์ เฟซบุ๊ก เดินไปเดินมาอะไรแบบนี้หรือว่าแบบ เอ่อเอาไว้ถ่ายรูปก็ได้เพราะมันเป็นไม้เซลฟี่เนาะคือแบบมีระบบถ่ายแบบแสดงสัญลักษณ์สองนิ้วหรือว่าเป็นห้านิ้วแบบนี้มันก็จะทำการถ่ายให้อัตโนมัติเลยแล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งที่ภูมิชอบมากๆเลยก็คือมันเหมือนมีโปรแกรมตัดต่อให้ในแอปพลิเคชัน Zhiyun ของมันเลยนะคะก็ไม่ต้องไปแบบซื้อ วี ไอ พี อย่างตอนนี้ที่ภูมิอัดที่ภูมิตัดวิดีโออยู่ทุกคลิปทุกคลิปเนี่ยภูมิซื้อ วี ไอ พี ของเอ่อ KineMaster นะคะเป็นรายปีปีละ หนึ่งพัน บาทเนาะ ก็เดี๋ยวมันก็ใกล้ๆที่จะหมด ใกล้ๆสิ้นปีนี้แหละ วี ไอ พี ก็จะหมดแล้วก็กำลังคิดอยู่ว่าแบบเออจะซื้อต่อไหมหรือว่าจะใช้โปรแกรมที่มันมีมาให้ในแอปพลิเคชันตัวนี้ตัดก็เดี๋ยวยังไงไปลองเล่นกันก่อนก็คือเหมาะกับมือใหม่พกพาง่ายขนาดเล็กนะคะแล้วก็ใช้งานง่ายขนาดใช้งานง่ายดิฉันยังงงขนาดนี้เลยนะคะก็คือ เดือดๆด่าๆสุดเลยนะคะยังไงก็ยังไงไปลองดูตัวนี้กันได้นะคะ Zhiyun smooth X ตัวนี้นะคะเอาไว้แบบไปท่องไปเที่ยวแล้วก็แบบถ่ายเป็น vlog สั้นๆหรือถ่ายเป็นแบบวิดีโอมันลง story เก๋ๆ story ไอ จี Facebook หรือแบบไลฟ์ Facebook ให้กล้องมันไม่สั่นอย่างเงี้ยก็ดีก็ได้เช่นกันนะคะยังไงภูมิก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะใครดูแล้วงงๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าภูมิจะพาน้อง กิมบอลของภูมิออกไปเล่นข้างนอกกันนะคะดูซิว่าน้องเนี่ยจะทำให้ภูมิผิดหวังหรือเปล่านะคะแต่ตอนนี้ภูมิยังไม่เข้าใจน้องและน้องก็ยังไม่เข้าใจภูมินะคะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเราห่างกันสักพักก่อนนะจ๊ะน้องจ๋า แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบายขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะคะ